สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กับพี่หมีกันเหมือนเดิมนะครับผมและตอนนี้นี่ไม่มีใครกลัวเราแล้วโอ้ยไม่มีใครกลัวพี่หมีแล้วนะและแถมแหมตอนนี้โรงแรมเรานี่ ห้องเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่และการที่ไม่มีคนกลัวเรานะฮะเป็นเพราะว่านี่ตอนนี้ <laughs> พี่หมีใส่กางเกงแล้วนั่นเอง หรือว่าเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่หมีไม่มีกางเกงอะเหรอทุกคนก็เลยตกใจกัน นี่ดูสิ อ่าคุณลูกค้าทุกคนนี่ยิ้มให้เราหมดเลยเห็นไหม นี่ดูสิเดินมาใกล้ๆก็ไม่กลัว เงี้ยล่ะ ที่พี่หมีหายไปหลายวันนะครับก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับผมจริงๆแล้วก็แค่ว่าเออพี่หมีโดนโควิดรุมเร้านั่นเองครับผม ช่วงนี้ก็ต้องระวังสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ย กิจการหมีรีสอร์ทก็กลับมาเปิดอีกแล้วนะครับผม และตอนนี้นะครับผมเราก็จัดการกับโรงแรมนี้ครบถ้วนหมดแล้วนะพื้นที่ต่อไปของเรานะครับผมก็คือพื้นที่ริมทะเลสาบไปดูกันดีกว่าว่าจะสวยงามแค่ไหน โอเคก่อนไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแนะนำทัวร์โรงแรมกันก่อนนะครับผมนี่โรงแรมของเราตอนนี้นะครับใช้เป็นเตียงระดับสองแล้วนะครับผมดูดีมีความนุ่ม มีความนุ่มขึ้นมาเลยอ่ะดูดิเตียงก็ใหญ่ขึ้นนะครับผมอ่าแล้วแถมเนี่ยดูดิแบบ มันมีความหนาของผ้าห่ม อยู่ต้องสบายแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีอ่าที่วางเท้านะครับเหมือนเดิมนะครับที่มันเป็นอ่าเหมือนน่าจะเป็นคล้ายๆโซฟานะครับผมก็เลยเอาไว้ข้างล่างนะครับนี่เสร็จแล้วก็มีนี่โต๊ะเครื่องแป้งนะเสร็จแล้วเราก็เอาเอ่อ ตู้เสื้อผ้าออกไปนะเพราะว่ามันเกะกะมากนะครับผม อ่า จริงห้องเล็กนิดเดียวไม่จำเป็นต้องมีตู้ก็ได้นะ เอาล่ะตอนนี้นะครับผมเราก็มีห้องน้ำสองห้องด้วยกันนะครับผมเพราะว่าห้องน้ำห้องนึงเนี่ย มีพื้นที่จำกัดนะครับผมก็คือเอ่อมีระยะของห้องน้ำด้วยนะครับว่าถ้ามันไกลเกินไปเนี่ยเขาก็จะไม่เดินมานะเป็นลูกค้าที่ขี้เกียจมากๆเอาล่ะแล้วตอนนี้เราก็มีห้องน้ำถึงสองห้องแยกซ้ายขวานะครับผมซึ่งก็สามารถครอบคลุมโรงแรมของเราได้ทั้งหมดนี่และตอนนี้นะครับผมลูกค้าก็ยังทิ้งขยะไม่หาย เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเฮ้ยพื้นที่ริมทะเลสาบนี่มันจะสวยงามแค่ไหนกันนะ เอาล่ะไหนดูซิ มันคือตรงนี้อ่านี่มีลูกศรบอก นี่ทางนี้เลย โอ้ ดูดิ สวยนะเนี่ย นี่พออยู่ริมน้ำปุ๊บก็ดูดีขึ้นมาทันตาคนที่แนะนำเรามาที่นี่ก็คือซาบีนะครับผมเพื่อนของโอลิเวอร์นั่นเองนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามีบ้านพักหรูอยู่ริมทะเลสาบด้วยนะแถมยังมีฟาร์มด้วยโอ้ธรรมชาติมากๆอยากเห็นแล้วเนี่ยว่าสวยขนาดไหน โอเคอันดับแรกนะครับผมเราก็ต้องเดินตามทางไปก่อนนะครับ อุ้ยนี่อะไรเอ่ย อ๋อ เหมือนเป็นเชื้อเพลิงนะครับผม อ๋อ เป็นไปได้ว่าอาจจะต้องใช้แล้วนะครับผม แล้วก็มีป้ายรถเมล์ด้วย เอ้ย โอเค เราต้องรีบซ่อมรถเมล์แล้ว เอาล่ะ ก่อนอื่นก็ต้องเก็บขยะก่อนนะครับผม แล้วก็ เอ่อ อันนี้อะไรอ่ะ อุ๊ย มีแอปเปิลด้วย โอ้ หรือว่าเราใกล้จะเริ่มทำอาหารได้แล้ว เอาล่ะ ก่อนอื่นเราต้องซ่อมอันนี้ก่อนนะครับผม ป้ายรถเมล์นะ ของสำคัญมากเลยนะครับผม นี่ถ้าไม่มีป้ายรถเมล์เนี่ยเราก็จะลำบากมากๆเลยนะครับ นี่แล้วตอนนี้นะ เจ้าฉลามมารอแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูแผนที่กันนิดนึงนะครับผม พื้นที่โดยรอบเนี่ยเหมือนว่าจะล้อมรอบด้วยถนนนะครับ แล้วก็เอ่อมีไฮไลท์เป็นทะเลสาบที่อยู่ตรงกลาง โอ้ แล้วก็ดูท่าทางน่าจะมีของให้เราสร้างเยอะแยะอยู่เหมือนกันนะ อืม แผนที่กว้างมากเลยนะครับผมดูดิ เนี่ยนี่คือน่าจะเป็นโรงแรมของเรานะครับผม อ่า แล้วก็โอ้โห เนี่ยมีนี่ด้วยท่าเรือ อุ้ย สามารถเอาเรือไปลงได้ไหมเนี่ย อุ้ยนี่มีเรือตรงนี้ด้วย โอเค หลังจากที่อดหลับอดนอนเก็บไม้มาได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะมาสร้าง เอ่อ โต๊ะ อ่า โต๊ะสำหรับคราฟนี่ โอ้ เนี่ยเรียบร้อยเหมือนใหม่ แต่ว่า เอ่อ เรายังขาดพื้นที่ที่จะสร้างไป นั่นก็คือน่าจะเป็นที่นี่นะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูก่อน เออ นี่ โทนี่ยังไม่ยอมรับทำนะครับผม เพราะว่าคิดว่าน่าจะต้องทำไปคุยกับใครแถวนี้ก่อนนะ โห ดูดิ มีบันไดด้วยอ่ะ วิเราสามารถขึ้นข้างบนได้ไหมเนี่ย มีหลายชั้นเหรอ อุ้ย มีชั้นสอง อุ้ย สวยงาม โอเค ก่อนอื่นแล้วครับผม เราต้อง เอ่อ เก็บขยะก่อนนะครับ นี่ เก็บรอไว้เลย เดี๋ยวโทนี่ให้ทำปุ๊บ เราก็สามารถทำได้ทันที นี่ไงล่ะ ว้า อุ้ย แค่เก็บขยะก็สวยแล้วอ่ะ ดูดูทุกคน โอ้ พื้นที่กว้างมากๆเลยอ่ะ อืม นี่ถ้าแบบ โอ้ เป็นรีสอร์ทอยู่คนเดียวทั้งหลังนี่ โอ้ รู้สึกดีมากๆเลยนะ อันนี้คือ เอ่อ อาจจะเป็น อาจจะสามารถซ่อมแซมฟาร์มได้นะครับผม อ๋อ นี่ แล้วมีฟาร์มตรงนี้ด้วยนะที่เราเข้าไม่ได้เนี่ย โดนล็อกไว้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปขออนุญาตคนในพื้นที่กันสักนิดนึงนะครับผม ขอใช้สถานที่เอามาเปิดรีสอร์ทนะครับผม และนี่ก็คือจูเลีย เป็นแพะเหรอเนี่ย อ่า จูเลียนะครับผม เป็นแพะอยู่ในพื้นที่นี้นี่เองนะครับผม ดูเหมือนว่าจะทำอาหารเก่งซะด้วยนะ ซึ่งเขาก็ไม่ว่าอะไรเรานะครับ ถ้าเราจะเปิดรีสอร์ท ขอแค่ไม่ขโมยของในฟาร์มเขาก็พอ เข้าใจแล้ว เย้ ได้เวลากลับไปแปลงโฉม บ้านผุๆพังๆตรงนี้นะครับผม แหม ดูซิทำเสียบรรยากาศหมดเลย และเราก็จะเปลี่ยนมันเป็นที่พักนี้ รีสอร์ทสุดหรูริมทะเลสาบ โอ้โห เอาเลย นี่ ใช้อะไรซ่อมบ้างโทนี่บอกมา โอเค เรามีพร้อม นี่ไง สร้างเลยครับผม อุ้ย โอ้โห เหมือนใหม่ ซ่อมไปยังหลังคาเลย โห ดูนี่ทุกคน นี่ ซ่อมไปยันหลังคาเลยดูดิ โอ้ ไหนๆขึ้นไปดูชั้นสอง นี่ โอ้ หลังคายังเหมือนใหม่อะดูดิ โอ้ โทนี่นี่มันทำงานดีจริงๆ เอาล่ะ โอเค แล้วก็เรายังมีพื้นที่ด้านข้างอีกนะครับผม ตรงนี้นะ อ่า เราสามารถมาตั้งแคมป์กันได้นะครับผม จุดไฟ อ่า นั่งรอบกองไฟกันนะครับผม ก่อนนะ เราต้องทำอะไรเปล่า ไม่มีนะ ไม่มีขยะ เพราะฉะนั้นเราน่าจะสร้างได้เลย โอเค นี่จัดไปเลยโทนี่ โอ้ พื้นที่ราบเรียบ สุดยอดไปเลย เดี๋ยวไปดูซิว่าเราสร้างอะไรได้บ้าง โอเค ว้า นี่เรียบร้อย เราก็ต้องมีอันนี้เหรอ ฟู้ดเหรอ หรือว่าอะไรอะ ไปเชี่ยว นี่แคมป์ไฟ อ่า ต้องยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยปะ จริงๆตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าลูกค้าเขาจะแบ่งกันใช้หรือเปล่านะ แถม เออ ถ้าสร้างใหญ่เกินไปมันก็แพงซะด้วย เดี๋ยวลบออกก่อน เดี๋ยวเราลองสร้างเล็กๆกันนะครับผม เขาบอกว่าเล็ก เล็กได้สี่คูณสี่นะ เล็กสุด โอเค ตรงนี้ได้เปล่า เราสร้างไม่ได้นะผม มันอยู่นอกเขต โอเค ตรงนี้ไม่ได้ ติดพุ่มไม้ นี่ไง แบบนี้ได้ครับผม เอาล่ะ สร้างประตูไปเลย นี่ อ่า เอ่อ ตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะออกไปเป็นแบบไหนนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ อ่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ต้องสร้างของก่อนนี่นะ โอเค สร้างของก่อนนะครับผม ของสำหรับตั้งแคมป์ อันนี้ อ่า สร้างมาเลยครับผม นี่ แล้วก็ โอเค แคมป์ไฟ อยู่ตรงไหนดี เอาริมๆก่อน รอดูก่อนนะครับว่าจะออกไปเป็นหน้ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่ แล้วก็ อ่า นี่มี เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้ โอเค แล้วก็นี่ อ๋อ เครื่องมาทำบาร์บีคิวนะครับผม โอ้ เล็กไปปะเนี่ย อ่ะ เพิ่มให้อีกสักสองช่อง อ่า โอเค เอาไว้ทำบาร์บีคิว นี่ เพิ่มช่องเดียวพอ โอเค เอาไว้ทำบาร์บีคิวกันนะครับผม อ่า นี่แบบนี้ อ่า โอเค เรียบร้อย อ่า แล้วเดี๋ยวเราสร้างเก้าอี้มาเพิ่มอีกสองตัว นี่ สามตัว โอเค อ่า แล้วก็ไปวางนะครับผม นี่ เพราะว่านี่นั่งได้สี่คนนะ อ๋อ เอ เรา เราขยับหน่อยดีไหม อ่า เรามาเปลี่ยนฝั่งดีกว่า โอเคเนี่ยฝั่งนี้เดี๋ยวมันจะติดประตูนะครับผม อ่าเราเปลี่ยนฝั่งกันนิดนึงนี่เป็นแบบนี้นะครับ โอเค พื้นที่สักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะแออัดเกินไปนะครับผม นี่แบบนี้ อ่าแล้วเราก็สามารถสร้างได้ประมาณสองอัน นี่ อ่าโอเค สวยงามอ่า โอเคมีแคมป์ โอเคอันดับแรกเดี๋ยวเราจะต้องเอ่อสร้างห้อง เอ นี่ ห้องสำหรับเอ่อ ห้องสำหรับกินข้าวนะครับผมนี่ เอาล่ะ เดี๋ยวนะ ห้องกินข้าวเนี่ย เราเอาไว้ข้างบนได้ไหม เฮ้ยได้ด้วย เอาล่ะนี่เดี๋ยวเราจะสร้าง ห้องกินข้าวนี่ริมหน้าต่างเลยนี่ชั้นบนตรงนี้นะครับผมเราจะเป็นห้องกินข้าวทั้งหมดเลยนะ ไหวไหมก็ไม่รู้นะเพราะว่าตังเราก็มีจำกัด เอแบบเมื่อกี้เหมือนจะติดเอ่อติดบันไดนะครับผม แล้วถ้าสร้างเออค่อยๆขยายไปเอตรงนี้ไม่ได้ติดบันได มาตรงนี้นี่ได้ได้ได้ โอเคอู้ห้องอาหารยิ่งใหญ่ มีทางเอ่อติดหน้าต่างด้วยนะสามารถมองไปนอกหน้าต่างได้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเราลืมสร้างของ แค่ไหนนะ สร้างเป็นแคมป์ไฟนี่นะ อันนี้นี่นี่นี่อ่า โอเคสร้างมาอย่างละอันก่อนนะครับผม เอาล่ะแล้วก็สร้างอันนี้เลยเดี๋ยวนะนี่ไม่ใช่นี่มันห้องครัวห้องครัวเนี่ยเราไว้ก่อนทีหลังเลย อ่าตอนนี้เหมือนกำลังเล่นเกมเอ่อสร้างร้านอาหาร <laughs> เอาล่ะ นี่อีกนิดหนึ่งสองช่องนี่ อ่าร้านอาหารสุดหรูของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นี่เราจะต้องมีโต๊ะริมหน้าต่างนี่แบบนี้ นี่ โอ้ นี่แบบนี้เลยโอ้ โอ้ไม่มีไม่มีพนักพิงด้วย เอาล่ะไม่เป็นไร แล้วก็อันนี้อ่า บุฟเฟ่นี่ไว้ตั้งไว้ข้างหน้าเลยนี่กลิ่นอาหารจะได้โชยไว้ข้างนอกนะครับผม นี่ พอกลิ่นอาหารโชยออกไปเนี่ย ลูกค้าจะได้เข้ามาในร้านเยอะขึ้นนี่มีอะไร มีแบบแผน อ่า นอกเหนือจากร้านอาหารนะครับผม เราก็จำเป็นต้องซื้อตู้เย็นนะครับผม เออไม่ใช่ เราจำเป็นต้องซื้อห้องครัว นี่ไง พอมีห้องอาหารแล้ว เอ่อ ร้านอาหารนะครับผม เราก็ต้องมีห้องครัวสิ นี่ดูสิ อ่า ห้องครัวเรานะครับผมจะไม่ให้ เอ่อ เอ ควรจะใหญ่หน่อยไหม ใหญ่หน่อยดีกว่านะ อ่า นี่ แล้วก็ เอ่อ เอาประตูอยู่ฝั่งนี้ไปเลย นี่ ออกมาแล้วเราจะได้เข้าไปเสิร์ฟเลยนะครับผม ภายในห้องครัวเนี่ย เดี๋ยวนะลืมอีกแล้ว อ่า โอเค ในห้องครัวนะครับผม เราจำเป็นต้องมีนี่ อ่า ใน ในห้องครัวนะครับผม เราจำเป็นต้องมีเตานะ แล้วก็มีนี่ เอ่อ อ่างล้างจาน อ่า แล้วก็ยังต้องมีตู้เย็นด้วย ตู้เย็นนี่เราเพิ่งซื้อมาจากร้านฉลามนะครับผม นี่ เดี๋ยวเราลองสร้างไปให้หมดเลยครับ ทีละอัน ทีละอัน นี่ โอเค เสร็จแล้วลองมาสร้างดูนะครับผมว่า อ่า ห้องครัวมันน่าจะออกมาเป็นยังไงนะ โอเค ห้องครัวนะครับผม เราจะไว้ตรงนี้เลย นี่ อ่า แล้วก็ต้องมีตู้เย็น นี่เลย มีเตา เอ้ย ทำไมเตาเล็กจัง ไม่เป็นไร แล้วก็ต้องมีนี่ อ่า <laughs> เดี๋ยวนะ ในห้องมีแค่นี้เหรอ โอ้ แล้วซูทำตั้งกว้าง อ่า เรา เอ่อ เอาแค่นี้พอได้ไหม อ่า โอเค นี่ก็ทิ้งไปครับผม อ่า เผื่อว่าเราจะสามารถขยับขยาย เอ่อ ร้านอาหารของเรานะครับผมให้ยิ่งใหญ่อลังการได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนมาพักอย่างเยอะแยะมากมายแน่นอน อ่า ดูดิ ดูดีขนาดนี้ เออ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าห้องครัวเราเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวสิ โอ้ นี่มีห้องครัว แต่ว่าเรายังทำอาหารไม่เป็นนะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องพึ่งจูเลียก็ได้ จูเลียอาจจะช่วยสอนทำอาหารให้เรานะผม แล้วเราก็ต้องมีนี่ มีบุฟเฟ่ เราต้องเอาของมาใส่ อ่า แต่ก่อนอื่นต้องขอพี่หมีไปเรียนทำอาหารก่อนก่อนนะครับผม อ่า โอเค เราสามารถทำอาหารได้แล้วใช่ไหมเนี่ย ไหนลองไปดูซิ เฮ้ย โอเค เราที่เราจะต้องทำก็คืออันนี้นะครับผม มันบดนะครับ ต้องต้มก่อน ไหน แล้วก็ใส่มันเข้าไปยังไงอ่ะ อ๋ออย่างนี้ เออ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะ เราใช้แค่สองอันเอง เรา เออ จะใส่แปดอันก็จะเยอะไปหรือเปล่านะ แล้วเราจะแบ่งยังไงดีนะ อ่า นี่ เอาแค่สองอันพอครับผม อ่ะใส่ แล้วก็ เอ่อ ใช้เชื้อเพลิง นี่ เป็นเชื้อเพลิงนี่ ใช้แค่สองอันก็พอนะครับ อ่า โอเค โอ้ เข้าไปเลย เสร็จแล้วเราก็ปุ๊บ นี่ อ่า เพียงแค่สิบวินาทีนะครับผม เราก็จะได้มันบดออกมา ดูซิ เอ๊ะ เหมือนเรามีทำอะไรได้หลายอย่างกันนะเนี่ย แต่ว่าในเมนูเราต้องการแค่อย่างเดียวเอง โอเค เดี๋ยวเราเอามันบด น่าจะต้องเอาออกมาก่อนนะครับผม อืม การทำมันบดนี่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเลยนะเนี่ย โอเค ตอนนี้เราได้มันบดมาแล้ว แล้วไงต่อ เอาเก็บ อ่า เข้าตัว เสร็จแล้วก็ต้องนี่ มีชานี่ เราต้องชงชานิดนึงนะครับผม เอาล่ะ ไหนดูซิ ใช้ เอ่อ นี่ มิ้นท์เหรอ ใช้มิ้นท์นะครับผม เป็นชามิ้นท์นะ อ๋อ โอเค ใส่เข้าไปแล้วก็ อ่า ใช้เชื้อเพลิงเข้าไปสองอัน นี่ อุ้ย เรียบร้อย โอ้ ใช้เวลาไม่นาน แล้วเราสามารถออกไปรอข้างนอกได้ปะ เฮ้ย มันยังทำอยู่ เนี่ยดูดิ อ่ะ เราลองเอาอันนี้ไปเก็บก่อนนะครับผม นี่ ปิ๊งแล้ว นี่ ปิ๊งแล้ว นี่ เอามันบดมาเสิร์ฟมา โอเค แล้วก็เอาชาให้ชามิ้นท์เอามาเสิร์ฟ นี่ โอ้โห นี่พอลูกค้าเดินมาลูกค้าก็จะสามารถหยิบตรงนี้นี่ แล้วก็ไปกินที่โต๊ะได้นะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีเมนูอื่นที่เราสามารถทำได้อีกหรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้เรากลับมาพร้อมกับ โอ้ มีเมนูหลากหลายมากมายนะครับผมที่เราสามารถทำได้นะ ดูดิ อ่า แต่เราค่อยๆก่อนนะครับผม เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยเราเอา เอ่อ มันบดนะครับกับชามิ้นท์มาเสิร์ฟนะ แล้วก็จริงๆเรายังมีสตรอเบอรี่กับแอปเปิลอีกนะ แต่ว่าเรายังใส่ไม่ได้นะครับผม อ่า แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทันไรเลยนะ ตอนนี้เรามีโต๊ะกับเก้าอี้แบบใหม่อีกแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะลองเอามาวางดูก่อนนะครับผม นี่ อ่า นี่โต๊ะแบบใหม่ดู นี่ซื้อมาจากร้านฉลามเอง ไหนดูซิ แล้วก็เก้าอี้นะครับผม ใส่ไปสักสองสามตัว นี่ไง อ่า เสร็จแล้วก็ลองมาใส่เลยนะครับผม นี่เอาไว้ข้างหน้าต่างเลย ริมหน้าต่าง นี่ เดี๋ยวนะ อยู่ไหน อยู่นี่ อ่า โอ้ นั่งได้หลายคน นี่ โต๊ะยิ่งใหญ่อลังการมากๆ นี่ ใส่เข้าไปเลยครับผม อ่า แล้วก็ เอ่อ เก้าอี้อีกตัวละกัน อ่า โอเค เอามา โอเคโอ้ยสวยงามนี่ อ่าเดี๋ยวเก้าอี้ตัวเล็กๆนี่ก็จะเปลี่ยนนะครับผม แต่ว่าเอาไว้เปลี่ยนทีหลังแล้วกันเราอ่าเติมเก้าอี้ตัวเล็กไปสักตัวหนึ่งอ่าเอาไว้เป็นโต๊ะเล็กนะบางทีเผื่อว่าอยากโรแมนติกก็จะมานั่งโต๊ะนี้เป็นไงล่ะโอ้โห โอเคแล้วก็ อ่าเดี๋ยวเราจะมีนี่โต๊ะบุฟเฟ่แบบใหม่นะครับผมที่ดูหน้าตาสวยงามมากๆก็ดูดิ ดูดีกว่า <laughs> อันเนี้ยมีจานเดียวอย่างเงี้ย อันนี้มีฝาปิดด้วยนะดูดิ บางทีอาจจะใส่ได้มากกว่าสองชิ้นก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราลองไปเอาออกก่อนนะ นี่นี่ไงโอ้โหใส่ได้ทั้งหกอย่างนะครับผม นี่เก็บมาเกย เก็บมาก่อนเลย เก็บมาก่อนเลยเสร็จแล้วก็มาใส่อันนี้นะครับผม ไหนไหนดูซินี่ต้องมีมัน มีชานะครับผมแล้วก็ต้องมีนี่ มีผลไม้บ้างนะครับผมเพื่อสุขภาพที่ดีของลูกค้าของเรานั่นเองอ่า โอเคในเมื่อร้านอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือห้องนอนอ่า ไหนดูซิว่าเดี๋ยวเราสร้างห้องนอนตรงไหนดีนะเดี๋ยวเราสร้างตรงมุมนี้ก่อนเลยนะครับผม โอเค นี่มุมฝั่งนี้นะครับอ่า สร้างใหญ่ประมาณนี้แต่ว่า ก่อนที่จะมีห้องนอนนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องสร้างอย่างอื่นก่อนนั่นก็คือ พื้นที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นอ่า นี่ห้องน้ำในตัวไปเลยนะอ่า นี่แบบ ห้องน้ำห้องใครห้องมันอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอไปทำห้องน้ำมาก่อน ตอนนี้ห้องน้ำเราก็มีห้องน้ำเลเวลสองแล้วนะครับผมนี่ เอทำมาเลยนี่ลองดูแล้วก็นี่ มีเตียงเลเวลสามมีสองแบบนะครับผมแบบที่เอ่อ สวยงามกับแบบที่ดูสบาย เออ จริงๆมันสวยงามเพิ่มขึ้นนิดเดียวเองอะแต่ว่าหน้าตามันดูไม่สบาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราทำอันนี้แล้วนะครับผมมันมันดูสบายกว่าดูดิมันดู เนี่ยอันนี้มันดูแบบแข็งๆอ่ะดูดิอันนี้มันดูแบบโอ้โหนุ่มสบายมากเลยเอาล่ะเราซื้ออันนี้นะครับแล้วก็ อ่าตู้เสื้อผ้าเอ่อจริงๆมันสวยขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าก็ดูดีขึ้นละมั้งโอเค แล้วก็มีนี่โซฟานะครับผมอ่าออกมา โอเคเดี๋ยวเราลองวางแค่นี้กันก่อนนะครับผม ไหนดูซิ เอ่อเริ่มจากห้องน้ำก่อนเลยครับผมมานี่โอเคแล้วก็ ใส่แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็เออ นี่ ชักโครก ไม่ใช่ดิ มันอ่างล้างมือ นี่ แล้วก็นี่ โอเค แล้วก็ชักโครกอยู่นี่ใช้ไหวปะ ไม่ไหวหรอ โถ่เอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราเปลี่ยนอันนี้มาอยู่ เอ่อ ตรงไหนได้บ้างอะ เดี๋ยวเราลองยกย้ายดูก่อนนะครับ เผื่อว่ามันจะสามารถวางพอ นี่แบบนี้ ได้ปะ อ่า วางแบบนี้ คนเขาจะใช้กันได้ไหมนะ โอเค อยู่ นี่ทีนี้ อ่า โอเค ห้องน้ำถึงจะดูแออัดไปนิดนึง แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับผม เอาล่ะ สร้างเลย แล้วก็ โอเค ห้องนอน อ๋อ โอเค เดี๋ยวห้องนอนเนี่ยเราทำยืดออกมาจากห้องน้ำประมาณสักแบบนี้นะครับผม สองช่องนะ แล้วก็วางประตูไป นี่ โอเค เสร็จแล้วเราก็นี่ใส่แบบนี้เลย อ่า อ่า จะ จะเป็นห้องน้ำในตัวไปเลยนะครับผม อ่า ไหนดูซิ แล้วเราวาง เอ่อ เตียงไว้แบบนี้นะครับผม นี่ แล้วก็มีโซฟาอยู่ตรงนี้ด้วย นี่ เป็นไงล่ะ โอ้ ดูดีมากๆ อันนี้น่าจะต้อง เอ่อ หันหลังนิดนึงนะครับผม ไม่เป็นไรนะ โอเค อู้ แบบนี้ก็ดูดีอยู่นะ ดูดิ เฮ้ย ทำมันเล่นไป ไหนดูซิ นี่สร้างเลย แล้วก็นี่ครับผม เดี๋ยวเรา นี่เอาเคาน์เตอร์ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ข้างหน้าเลย นี่ อ่า โอ้โห แค่ห้องเดียวนี่ก็ หรูหราอลังการสุดๆแล้วอ่ะ โอ้ ดูดิ มีฟู้ดเจ็ดด้วย นี่แล้วมีแคมป์ไฟด้วยนะ สุดยอดไปเลยอ่ะ เอ เอ เราต้องหาคนที่เขา อ่า ตามตรงความ ความต้องการนะครับผม comfort เราเนี่ยได้ถึงยี่สิบห้านะ เพราะฉะนั้นเรารับได้ทุกคนเลย นี่ เรารับคนที่ เอ่อ คนนี้ก่อนละกัน เขาพอดีความต้องการนะ เฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า คนนี้เขาจะมาทำอะไรกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวรอลูกค้าสักวันหนึ่งนะครับผม โอเค ระหว่างรอเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า เออ ร้านขายของถังขยะเนี่ยมันมีของอะไรเพิ่มขึ้นบ้างนะครับผม เหมือนว่าระหว่างนี้มันมีของเพิ่มขึ้นมานะ โอ้ นี่อะไรอ่ะ เหมือนเป็น เอ่อ ที่เก็บฟืนนี่เหรอ เอ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ดูดีเหมือนกันนะ ถ้าหากว่าเอาไว้ตรงใกล้ๆที่ตั้งแคมป์เราเนี่ย มันก็ดูสวยไปอีกแบบนะเนี่ย จริง ลองดูดีกว่า มันอาจจะสามารถวางได้สวยงามนะครับผม ก็มีอันนี้ โอ้ เชลฟ์ อ่า ถ้าไปใส่ในห้องอาหารนี่น่าจะดูดีอยู่นะครับผม ก็นี่ด้วยป้ายปลานี่ ต้องไปใส่เนี่ยป่ะ ร้านอาหารของเรา ก็จะดูดี เอ๊ะ มีอะไรอีกไหมนะ นี่รูปภาพ รูปภาพ นี่ใส่เข้าไปทั้งหมดเลยครับผม โอเค แล้วก็พรม พรม โอ้ เดี๋ยวนะ เราลืมหรือเปล่า เราไม่มีพรม welcome เลยนี่ ที่นี่มีสองประตูนะครับ เราต้องใช้ welcome สองอัน อ่า แล้วก็มี อ่า พรมหน้าตาดูดีสักอันหนึ่ง อันนี้แล้วกัน นี่ แล้วก็นี่อันหนึ่ง อ่า สุดยอด ไหนลองไปใส่ดูนะครับผม ไหนดูดีว่าจะหน้าตาสวยงามแค่ไหน อันดับแรกนะครับผมต้องใส่ welcome ก่อน <laughs> โอเค อ๋อ สวยงาม สวยงาม นี่ เสร็จแล้วก็ มันเล็กกว่าที่คิดนะเนี่ย แล้วเนี่ย คืออะไรอะ ทำไมมันติดกับหนังเหรอ อ๋อ เหมือนเป็นรูปภาพนี้เหรอ โถ่เอ้ย นึกว่า นึกว่าพรม ลืมอ่าน โถ่เอ้ย ไม่เป็นไรเรา เอ่อ แปะแปะไว้ก็ได้นะครับผม เอ แปะไว้หัวนอนดีไหมนะ ไม่ หัวนอนเราต้องมีหน้าต่างนี่ อู้ย สวยงาม แล้วก็รูปภาพนะครับผม เรา เอ่อ แปะไว้ไหนดีนะ นี่หลัง reception เลย อ่า ตรงนี้ อ่า โอเค แปะไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็นี่ ชั้น นี่ โอ้ ดูเหมือนแบบโต๊ะทำกับข้าวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เออ แล้วก็นี้มีป้ายปลานี่ ทำให้ดูเจริญอาหารมากขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเราไว้ข้างนอก นี่ โอ้ ดูเข้ากันอยู่นะ เออ แล้วถ้าไว้ข้างในได้ป่ะ อ่า ก็ดูดีไปอีกแบบ โอ้ เอาไว้ตรงนี้แหละดีสุดแล้วครับผม อ่า แล้วก็พรมเนี่ย โต๊ะดีไหม อ๋อ ดูแบบหรูหราขึ้นมาวะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่า เราไว้ไหนเดีย นี่เราไว้ที่ตักข้าวเลย เออ นี่ดูดี โอ้ อันนี้ก็แปะไว้นะครับผม อ่า ตกแต่งให้สวยงาม เออ โอเค โอ้โห นี่แหละ ยังไงลูกค้าก็ต้องชอบ โธ่ เย้ แล้ววันนี้นะครับผม ลูกค้าก็เราจะมาแล้ว ไหน ลูกค้ามาหรือยังนะ เตรียมรอต้อนรับแล้วเนี่ย อุ้ย มาแล้วผมมาแล้วครับ อู้ย หน้ายิ้มซะด้วย เป็นไงล่ะ เห็นหน้าเราปุ๊บก็ น่ายิ้มเลยน่าเราน่ารักละสิ โอ้ดูสิ นี่ เข้ามาเลยครับ เชิญเลยครับผม เอาล่ะ พักให้ผ่อนคลายสบายใจเลยนะครับผม ห้องสวยงามละสิเป็นไงล่ะ โอเค ลูกค้าจะรับประทานอาหารก่อนหรือเปล่าครับผม อุ้ย เขาขึ้นไปกินข้าวก่อนจริงด้วย ไหนดูซิ อุ้ย เขาไปตักเลยครับผม นี่ผมทำเต็มที่สุดกำลังเลยนะ อร่อย ต้องอร่อยแน่นอนเลย แล้วทำไมถึงไปนั่งโต๊ะนู้นน่ะ อ๋อ อยากเป็นส่วนตัวไม่เป็นไรครับผม ดีแล้วครับผม เอาล่ะ ตอนนี้ เออ โอเค นี่ พอกินอิ่มแล้วเราไปไหนดีครับผม เดี๋ยวผมจะ วันนี้ผมจะเดินอารักขาไปทั่วเมืองให้เอง อ่า แถวนี้มันไม่อันตรายอย่างที่คิดนี่ มีหมีอย่างเราอยู่ด้วยปลอดภัยแน่นอน มาทำอะไรถ่ายรูป นี่ อ่า ถ่ายรูปหมีเหรอ ถ่ายรูปน้องหมีอะครับ โอเค คุณลูกค้าจะไปไหนต่อครับผม นี่ที่นี่มีกาง เอ่อ มีตั้งแคมป์ด้วยนะ นี่ โอ้ เดินมาแคมป์แล้วครับผม นี่ ทำอะไร อ๋อ มานั่งเล่น เราไม่หยิบอะไรตรงนี้หน่อยเหรอ ปิ้งบาร์บีคิวบาร์บีคิวไหม เออ เอาไม่ ไม่ปิ้งอะไรเลยอ่ะ โถ่เอ้ย เสียใจเนี่ย อุตส่าห์ทำไว้ โธ่ ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ถ่ายรูปหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเป็นนายแบบให้เองเอาไหม นี่ ถ่ายรูปผมได้เลย อืม มาถ่ายรูปแม่น้ำนะครับผม นี่เหมือนเป็นเขื่อนนะ อ่า โอ้ สวยงาม นี่แหละ ไม่ว่าใครก็อยากมาดูสิ โอเค เดี๋ยวข้างหน้าเราจะมาดูกันนะครับผมว่า เอ่อ หน้าตาของโรงแรมนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง อ่า มันจะต้องมี มีห้องครัว ห้องนอน แล้วก็ อ่า ห้องกินข้าว นี่ และแถมยังมีแคมป์ไฟอยู่ข้างหน้าด้วย โอ้โห น่าพักสุดๆเลยที่นี่ เอาล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง BSide Gamer ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโควิดระบาดหนักหนา มากๆ ขนาดพี่หมียังไม่รอดเลย เอาล่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย